เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่องlafitteนะครับผมวันนี้ก็ผมมีคอนเทนต์ที่ว่า ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับผมเราโดดลงมาจากเครื่องบินนะครับผม แล้วก็ลงมาถึงพื้นนะมีปืน M762 ใช่ป่ะแล้วก็ปืน AKM นะครับให้เราเลือก2อย่างนี้นะแล้วเราจะเลือกอันไหนอย่างนี้นะครับผมผมจะมาทดลองให้ดูว่าปืนกระบอกไหนดีกว่ากันนะครับผมซึ่งที่ผมจะพูดให้ฟังอันแรกก็คือ ปืนไอ <coughs> M762 นี่นะครับผม มันสามารถแต่งได้3อย่างนะครับผมก็คือปลายปืนแล้วก็ด้ามจับแล้วก็แมกกาซีนนะครับผมส่วน AKM นะครับ AKM มันแค่ได้แค่ปลายปืนแล้วก็แมกกาซีน <coughs> นะครับผมแล้วก็ศูนย์เล็งนี่มันก็เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมข้อดีก็คือM762 ชนะไปนะครับผมว่าเพราะว่ามันแต่งได้เยอะกว่านะแต่ที่ผมจะมาทดลองนี่คือผมจะไม่แต่งเลยนะผมจะยิงแบบสดๆนะครับผมโดยที่ผมจะเฮ้ยมันมีคนมาไว้เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ผมจะถอยหลังชนนี้แล้วก็ยิงให้ดูนะครับโดยที่ผมจะใช้ เหี้ยหน้านี่ก็มีไว้เดี๋ยว ปล่อยให้พวกเรายิงไปก่อนนะครับไอ้เหี้ยโคตรวุ่นวายเลยเว้ยมีตัวเหรอไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับผมผมถอยหลังชนกำแพงแล้วผมจะยิงแบบ ไม่ใส่สโคปนะครับยิงให้ดูเลยนะว่าเส้นมันจะดีดขนาดไหนนะครับ ปุ๊บนี่คือ AKM นะครับผมก็จะออกประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็คือ M762 นะครับผมก็จะยิงให้ดูนะครับว่าเส้นมันจะเป็นยังไงไปเลยพวกกูไม่ไป go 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 ไปเลยไปเลยไปเลย นี่คือ M762 นะครับผมผมก็จะยิงให้ดูนะครับ แล้วก็นี่คือเส้นของ M762 นะครับการดีดของ M762 นะครับ เอ้ยไปเลยเพื่อนกูไม่ไปกูไม่ไปไปเลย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  เพื่อนเราก็ชวนไปอย่างนั้นนะครับไม่ใช่เพื่อนหรอกครับเป็นทีมเดียวกันไปเลยกูไม่ไป แล้วก็ลองใส่ศูนย์เล็งนะครับนี่คือลองใส่คูณ2ดูแล้วผมจะส่องนะ เฮ้ยใส่ที่ AK นะครับผมแล้วก็ใส่ AK นะครับ ไป ไอ้เหี้ยกูบอกกูไม่ไป นี่ก็คือจะใส่ศูนย์เล็งนะครับใส่ศูนย์เล็งนะเราจะลองมายิงดูนะครับว่า AK จะเป็นยังไงนะครับผม นี่คือเสียงคูณ2นะครับโอ้ก็จะเป็นเส้นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกราฟให้ดูทีหลังนะ แล้วก็ ปืนM762 นะ ก็จะยิงให้ดูเลยนะครับผม ผมว่าก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็น ภาพมาให้ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมโดยส่วนตัวนะถ้าผมลงมาเลยนะแบบไม่มี scope เลยนะผมจะเลือก AKM นะครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้าไม่ใส่แบบไม่มี scope มันจะโอเคกว่านะครับ ก็
อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่าง